สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำให้สาคูเนี่ย เวลาเราต้มแล้วใสทั่วเม็ดเลยค่ะ ไม่มีเป็น ไตหรือว่าไม่มีขาวๆข้างในนะคะ มาฝากกันค่ะ โดยวิธีทำนะคะก็ง่ายมากๆเลย แถมใช้เวลาไม่นานในการต้มค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายเราก็จะทำเป็นสาคูข้าวโพดนะคะ ซึ่งสามารถที่จะราดกะทิหรือว่าราดเป็นนมสดก็ได้ค่ะ โดยเริ่มต้นนะคะ เราจะต้องตั้งน้ำให้เดือดค่ะ โดยปริมาณน้ำก็จะเป็น 10 เท่าของตัวสาคูนะคะ วันนี้ใช้สาคูครึ่งถ้วยตวง ก็จะใช้น้ำประมาณ 5 ถ้วยตวงค่ะ โดยเราจะต้องตั้งน้ำให้เดือดจัดนะคะ แล้วก็พอเขาเดือดก็ใส่ตัวเม็ดสาคูลงไป แล้วก็ทำการคนนะคะ ในช่วงแรกเขาจะ ไม่ได้ลอยขึ้นมาจะอยู่ใต้ก้นหม้อ เพราะฉะนั้นเราจะต้องคนต่อเนื่องเพื่อที่จะไม่ให้เขาติดกันเป็นก้อนนะคะ พอคนไปสักพักเนี่ยเขาก็จะเริ่มลอยขึ้นมาค่ะ พอเริ่มลอยขึ้นมาเราก็จะต้มทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ นี่นะคะ พอตัวสาคูเขาเริ่มลอยขึ้นมาก็จะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะต้มทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที รวมทั้งหมดก็จะใช้เวลา 15 นาทีในการต้มนะคะ ซึ่งก็จะใช้ไฟปานกลางถึงไฟอ่อนค่ะ ในการต้มเขาไปเรื่อยๆค่ะ แล้วพอสักพักหนึ่งเขาจะมีลักษณะข้นแบบนี้นะคะ พอครบเวลานะคะ ก็ปิดแก๊ส แล้วก็นำฝามาปิดไว้ค่ะ ทิ้งไว้อีก 15 นาที โดยวิธีการนี้นะคะ ก็จะช่วยประหยัดแก๊สค่ะ เพราะว่าเราใช้เวลาต้มไม่นานนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้เขาระอุข้างในค่ะ พอครบ 15 นาทีนะคะ เราก็นำมาล้างด้วยน้ำเย็นนะคะ ก็จะทำให้ตัวสาคูเนี่ยเขาใสขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการทำเปียกสาคูนะคะ ซึ่งมีลักษณะเหนียวๆเนี่ย เราก็ไม่ต้องนำมาล้างน้ำเปล่าค่ะ จะเห็นว่าหลังจากที่เราปิดฝาทิ้งไว้แล้วเนี่ย นี่นะคะ ตัวสาคูเขาเป็นเม็ดใสเลย ไม่มีสีขาวอยู่ข้างในเลย ก็สามารถเติมน้ำตาลแล้วก็ใส่ข้าวโพดได้เลยในขั้นตอนนี้ แต่เดี๋ยววันนี้จะทำเป็นในลักษณะที่เขาไม่มีความเหนียวข้นนะคะ ก็จะคล้ายเป็นสาคูข้าวโพดหรือว่าสาคูแคนตาลูปค่ะ เราก็จะนำมาล้างน้ำนะคะ ก็จะทำให้ ความเหนียวของเขาเนี่ยออกไปค่ะ นี่นะคะหลังจากที่เราล้างน้ำเย็นค่ะ ก็จะเห็นว่าตัวสาคูเนี่ยเป็นเม็ดใสกลมสวยงามเลยค่ะ นี่นะคะ แค่นี้เราก็จะได้สาคูเม็ดกลมใสไม่มีไตตรงกลางค่ะ สวยงามน่ารับประทานเลย เดี๋ยวเรามาทำเป็นข้าวโพดสาคูกันค่ะ เราก็จะต้มน้ำนะคะที่ประมาณ 1 ถ้วยตวงครึ่งค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลตามความชอบนะคะ ก็ปรับความหวานให้ตามชอบใจค่ะ วันนี้ใส่ประมาณครึ่งถ้วยตวงนะคะ จากนั้นก็จะใส่ตัวสาคูลงไปนะคะ สีใสสวยงามมากเลยค่ะ เขาก็จะเป็นเมล็ดใสๆอยู่ข้างในนะคะ อย่างที่บอกไปถ้าเพื่อนๆต้องการทำเปียกสาคูให้เขาข้นๆนะคะ ก็ไม่ต้องนำมาล้างน้ำค่ะ ก็เติมน้ำตาลใส่ลงไปได้เลย ต่อมาก็ใส่เป็นข้าวโพดหวานลงไปค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน พอเขาเดือดอีกหนึ่งรอบก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมาจะทำเป็นกะทิในการราดหน้านะคะ ก็จะใช้กะทิค่ะ แล้วก็ผสมเกลือลงไปเล็กน้อยเพื่อให้เขามีความเค็มนะคะ เวลาทานก็จะตัดกับความหวานของตัวสาคูข้าวโพดค่ะ จากนั้นก็นำไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ประมาณ 1 นาที หรือว่าเพื่อนๆสามารถนำไปต้มบนเตาแก๊สค่ะ หรือว่าใส่ใบเตยเพิ่มเข้าไปได้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย จัดเสิร์ฟนะคะ ก็ตักสาคูแล้วก็ราดด้วยกะทิค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบเป็นกะทิจะใส่เป็นนมสดเพิ่มเข้าไปแทนก็ได้นะคะ นี่นะคะเราก็จะได้สาคูข้าวโพด เมล็ดสาคูก็คือจะมีความใสไม่เป็นไต แล้วก็สวยงามลูกกลมๆนะคะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำสาคูให้เม็ดใสสวยไม่เป็นไตมาฝากกันค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ